สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 23 นะคะ กันยายน 2565 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะลงคลิปช้าไปนิดนึงนะมีปัญหาเรื่องของไมค์อัดเสียงหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะขออภัยด้วยนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันหน่อยค่ะพี่น้องค่ะลงช้าดีกว่าไม่ลงนะคะพี่น้องค่ะเนาะถ้าคืนนี้ดูไม่ทันก็ดูพรุ่งนี้นะคะตอนเช้าเป็นแนวทางนะคะทุกอย่างเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะนำเอาไปปรับใช้นั่นเองเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูนะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูกันค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าไพ่ของพี่น้องวันอาทิตย์นะ
สำหรับนั้นขึ้นดีนะ10ถ้วยนะคะในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตึงในเรื่องของการเงินนะคะพยายามที่จะประหยัดอดออมแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยไม่ได้ดั่งใจนะคะมีปัญหามีรายจ่ายมีหนี้สินเก่าๆที่จะวิ่งย้อนมาให้พี่น้องวันอาทิตย์แก้ไขนะคะฉะนั้นแล้วก็ต้องพูดคำเดียวว่านะคะใจเย็นๆร่มๆนะคะอย่าตึงเครียดให้มันมากนักนะคะยังไงแล้วค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปในเรื่องของการเงินนะถ้าเราใจร้อนไม่ได้นะคะแล้วก็อย่าคิดย้อนหลังอย่าจิตตกนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสนะคะที่จะเกิดรักหวนได้เนาะสำหรับไพ่5ถ้วยนะคะในลักษณะของการว่าสามารถที่จะกลับมาคุยกันใหม่คืนดีกันใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าในวันพรุ่งนี้ก็ให้พยายามนะคะทำจิตให้สบายๆนิดนึงนะคะอย่าตึงเครียดให้มันมากนักนะคะ เตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะโรคเก่านะคะจะกำเริบได้วนกลับมาคิดถึงเรานะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ค่อยนะคะพยายามนะคะปล่อยวางบ้างว่าอย่างนั้นนะป้าหมอก็พูดได้นะในบางครั้งเนี่ยป้าหมอเองก็ตึงเครียดเหมือนกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำใจค่ะถ้าเราไม่ทำใจเราก็จะมีความทุกข์นะคะอยู่เรื่อยและไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาที่มีอยู่ได้นั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเอาละมาดูนะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากบริวารคนในครอบครัวค่ะเกี่ยวข้องกันนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี10 45 10 45ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ดาบค่อนข้างแสหลายใบอยู่นะคะเนี่ยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นมีภาระนะคะที่จะต้องแบกรับนะคะแทนคนอื่นนะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นในบริวารคนในที่ทำงานหรือในส่วนของครอบครัวก็ตามนะคะเขาบอกว่าพี่น้องวันจันทร์ก็อย่าได้ตึงเครียดให้มันมากนักนะคะถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะเทวดาก็เป่าแตรให้เราสามารถจะแกะปัญหาได้ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะดูว่าจะติดดาบนะอึดอัดนะคะหาทางออกนะพี่น้องวันจันทร์บางท่านนั้นเนี่ยคิดที่จะนะคะ ออกเดินทางนะคะผันหลังนะคะให้กับความ ผิดหวังให้กับปัญหาที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะฉะนั้นแล้วเราจะหนีปัญหาเนี่ยหนีไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะเราต้องแกะดาบทีละดาบทีละดาบนะคะให้เราสู้ยืนสู้นะคะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องงานเหรอมีปัญหาเรื่องเงินเหรอหนี้สินมีปัญหาเรื่องของบริวารก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างสู้นะคะยืนสู้นะคะปักหลักสู้ค่ะพี่น้องค่ะแกะดาบทีละดาบทีละดาบป้าหมอคิดว่าไม่มีอะไร นะคะเหลือบากกว่าแรงนะคะและเราต้องใจสู้นะคะป้าหมอจะพูดในลักษณะดาบแบบนี้นั้นเราจะใจร้อนให้แกะดาบได้ง่ายๆเร็วๆด่วนๆมันก็ไม่ได้นะเราต้องมีสตินะคะสติสตังนะปัญญาก็จะเกิดนะคะมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ค่ะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะเอ็นข้อกระดูกนะคะสายตาดวงตาปวดเนื้อปวดตัวนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษด้วยค่ะและก็บางท่านอาจจะออกนอกพื้นที่นะคะเดินทางออกนอกพื้นที่ยังไม่มีเปลนด้วยฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนก็อย่าขับรถเร็วนะคะค่อยๆขับนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังด้วยเป็นพิเศษเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูเลขนำโชคค่ะก็บอกว่าเลขนำโชคมาจากการที่พี่น้องวันจันทร์ทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวข้องกันนะเลขนำโชคนะคะแนวทางที่2นะคะบอกว่ามาจากรถพาหนะของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข5 2 0นะคะแล้วก็8ค่ะ5 2 0 8ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะพี่น้องวันอังคารรู้สึกว่าเซนส์พิเศษแรงๆนะคะทุกอย่างนะคะมีลางสังหรณ์แม่นๆนี่อย่างนี้นะคะและวันพรุ่งนี้ลางสังหรณ์เกี่ยวกับการเงินถ้าต้องการเงินก็จะมีเงินเข้ามือนะคะพี่น้องขาการเงินดีขึ้นมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะพี่น้องขาเนาะมีโชคมีลาภเข้ามือและก็พี่น้องวันอังคารนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะเป็นไปในทางที่ดีมีโอกาสนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะตำแหน่งงานปรับเปลี่ยนโยกย้ายอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องขาเนาะ และโดยเฉพาะเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่มีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินอยู่นะคะพี่น้องใครที่กังวลในเรื่องของการเงินนะในวันพรุ่งนี้นะคะไม่ต้องกังวลแล้วค่ะเนาะเงินมาทันแน่ค่ะพี่น้องค่ะเงินมาทันแน่ค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะพี่น้องวันอังคารนะคะบอกว่าเลขนำโชคมาจากไหนนะมาจากเลขประจำตัวของเราหรือเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2นะคะ146ค่ะ2 1 4 6ค่ะพี่น้องวัน อังคารขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นโหยอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเหรอนะคะเรื่องของทรัพย์สินมรดกเรื่องของการเงินนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะในลักษณะของใครที่นะคะทำกิจการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้านี่อย่างนี้นะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าธุรกิจค้าที่ดินนะคะมีคำตอบนะคะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพในวันพรุ่งนี้ปวดหัวปวดไมเกรนนะคะในโรคภูมิแพ้มีโอกาสกำเริบนะคะพี่น้องค่ะเนาะในลักษณะแฮงแมนขึ้นนะคะเราต้องระมัดระวังเรื่องของการวิตกกังวลด้วยนะคะทุกอย่างดีขึ้นเลยไม่รู้จะทำนายแบบไหนไม่ว่าจะเป็น The World 10 เหรียญแล้วก็เหรียญเพรสไพ่ราชินีนะไพ่เศรษฐีนีขึ้นนะคะทุกอย่างดีขึ้นไม่ว่างานเงินบริวารนะคะหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของกิจการนะคะของพี่น้องวันพุธกลางวันดีขึ้นทุกเรื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบริวารของเรานะคะเกี่ยวข้องกับบริวารของเราโดยเฉพาะบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข21นะคะแล้วก็03ค่ะ 2103 ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นนะคะ
มาดูค่ะ
ในระยะนี้รู้สึกว่าจะเดินทางออกนอกพื้นที่บ่อยๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะทำกิจทำการประสานงานหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ขายของดีมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะคะมีเงินมีโชคมีลาภนะคะมีคนยื่นเงินให้นะคะนี่อย่างนี้เจรจาเป็นเงินเป็นทองนะสำหรับ3เหรียญนะคะส่วนพี่น้องวันพุธกลางคืนจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะคะมีความรู้สึกว่าจะต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะไปหาหมอหรือพาใครไปโรงพยาบาลก็ได้นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพก็คือเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะกระเพาะอาหารอักเสบประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะดูว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านก็กำลังนะคะรอที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการนะคะนี่รอท่าทีรอโอกาสรอจังหวะนะคะฉะนั้นแล้วถ้านะคะอัศวินไม้เท้าขึ้นแล้วก็สามเหรียญขึ้นนั้นป้าหมอว่าทำได้แล้วนะคะทำได้แล้วต่อไปนี้นะคะถ้ารอนะคะรอจังหวะอยู่นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของเรานะคะแล้วก็มาจากการเดินทางก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขนะคะ13นะคะแล้วก็93 1393ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษและระมัดระวังในการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะในวันพรุ่งนี้ผิดกฎหมายนะคะทุกอย่างไม่ค่อยโอเคเพราะว่าขึ้นไพ่เดวิลนะคะส่วนในเรื่องของใครที่เปิดกิจการอยู่ก็จะมีออเดอร์เข้ามามีลูกค้า สั่งสินค้าเข้ามานะคะสั่งสินค้าเข้ามานะคะและก็มีในลักษณะของการถ้ารอข่าวอยู่ก็จะได้ข่าวดีนะคะสำหรับ2ไม้เท้านะคะในเรื่องของงานในเรื่องของกิจการโอเคดีมากเลยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องขาเตือนนิดนึงเนาะใครที่มีคู่รักมีคนรักอยู่แล้วถ้าสมมติมีบุคคลที่3เข้ามานะคะจะดีขนาดไหนพี่น้องก็จะต้องเว้นระยะห่างนะคะหรือไม่ก็ไม่ล้ำเส้นนะคะพี่น้องนะถ้าขึ้น Devil จะเกิดปัญหาได้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็เตือน2เรื่องนั่นเองค่ะนะเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของพี่น้องวันพฤหัสบดีเองค่ะนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4นะคะแล้วก็215 4215ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ไพ่ค่อนข้างออกมาดีเนาะแต่ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าอึดอัดรับดาบติดดาบนะคะกดดันตัวเองนะคะหรือไม่ก็มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่แต่พี่น้องวันศุกร์นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะขอความช่วยเหลือใครนะคะคือจะต้องจัดการปัญหาด้วยตนเองถ้าสมมุติมีปัญหานะคะแต่ป้าหมอว่านะถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะปรึกษาคนรักนะคะคนในครอบครัวนะคะนี่อย่างนี้ยังไงแล้วก็ยังมีบริวารคนรักคนในครอบครัวยังคงให้การช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะนะถ้ามีอะไรที่ปิดบังไม่บอกไม่กล่าวแล้วเราไม่ไหวก็ควรที่จะปรึกษาขอความช่วยเหลือนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะนะแล้วก็มองเห็นว่า นะคะ สุขภาพในส่วนของเอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะในเรื่องของเข่านะคะ ในเรื่องของตะโพกนะคะนี่อย่างนี้นะในลักษณะเหมือนกับว่าเราปวดนะคะ ปวดตึงอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ในลักษณะของร่างกายดูว่าจะไม่ค่อยไหวเนื่องจากว่าเราทำงานหนักนั่งนานๆนะทำงานหนักๆไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะฉะนั้นเตือนเรื่องเดียวค่ะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะ จะหมุนกลับมานะคะ ให้กับพี่น้องนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 17 นะคะ แล้วก็ 75 17 75 ค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ดีมากเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้มี1เรื่อง2เรื่องให้พี่น้องวันเสาร์ฉลองความสำเร็จนะคะ ปัญหาต่างๆก่อนหน้านี้ก็โดนจัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พี่น้องวันเสาร์รู้จักที่จะประคับประคองนะคะ ในทุกๆเรื่อง แล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ พี่น้องวันเสาร์ต้องการที่จะทำอะไรนะคะ ถ้าวางแผนอย่างดิบอย่างดีแล้ว มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ แล้วลงมือทำได้เลยนะคะ คิดการอะไรนะคะ วางแผนอะไรไว้ในหัวในสมองนะคะเขาบอกว่าถ้าได้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ พี่น้องวันเสาร์บางท่านออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะก็ถือว่าไพ่ดีทั้งหมดเลยในวันพรุ่งนี้เซนส์พิเศษแรงๆเพราะว่าขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นเลขประจำตัวของพี่น้องวันเสาร์เองค่ะ พี่น้องค่ะไกด์ไลน์ที่2ก็คือเป็นเลขพาหนะคันที่พี่น้องวันเสาร์ใช้อยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข13นะคะแล้วก็41 13 41ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องค่ะเนาะและในวันพรุ่งนี้เฮงๆมีโชคมีลาภเข้ามือค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ